ตัดภาพเข้ามาสู่บรรยากาศการชุมนุมบริเวณ ดินแดงนะฮะ และเสียงมาอาจจะได้มีการสัมภาษณ์นะฮะ สดจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงตอนนี้นี่น่าจะเป็นรถของผู้ชุมนุมนะฮะ ถูกทุบกระจก
เลวเหี้ยมากเลย มันฟาดไม้กระแทกแล้วมันจะให้เปิดประตูให้ได้อะ แล้วทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอะตำรวจเหี้ยน่ะ
นี่คือภาพของผู้ชุมนุมที่นี่นะฮะน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทครั้งนี้หรือไม่ ที่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยออกมากล่าวว่า